ค่อยคุยรู้เรื่องหน่อย อาตมาหลับตาทำจิตให้เป็นสมาธิห้ามลืมตาเด็ดขาดไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น กติกามีอยู่แค่นี้ นะ หลับตา ห้ามลืม เวสะภูสะเวสะภูสะออกมาออกมาเวสะภูออกมาผีออกมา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 เลยมึงออกมาออกมาออกมามาจากไหนมึงออกมาออกมาออกมามาถ่ายใกล้ได้ออกมาออกมาออกไปออกมาออกมาไม่ต้องมานั่งเซินออกมาเวสะภูสะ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 ไอ้ผีเวสะภูสะเวสะภูสะออกมาออกมาออกมาผีออกมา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 มาเลยมึงไม่ออกใช่ไหมได้เลยไอ้สักขะทาวุธังสักขะทาวุธัง สักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไปสักขะทาวุธังโอมะหุยพระพายพระตาหายผู้ทรงฤทธิ์และศักดิ์สิทธิ์นะไปสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังไป สักขะทาวุธังมึงมองตาสบตากูตั้งแต่เมื่อวานแล้วมึงยังไม่ออกเลยสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังสักขะทาวุธังโอมะหุยพระพายนะจงพัดพาเอาพยามนต์กูไม่ถูกไอสิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในการอ่อนอยู่ดังกบซบอยู่ดังเขียดเหยียดอยู่ดังงูด้วยเดชะพระคาถากูด้วยเวสะหุสะเดชะกทาวุธังไปนะมึง ไปไป ไปผีไป ไป ออก ออก ออกเลยมึงไปซะ ไม่ต้องสั่น ออกแค่ออกพอไป ไปมึง ไป หลุดไปใครส่งมาให้เธอ ใครใช้มา ฮะ ไปเหยียบตาปลาใครหรือไปตามจากที่ไหนมา มึงจะไปไป ไป มาอยู่เดี๋ยวผัวเขากลัวทำไงอะไรฮะ ไปซะเฮ้ย ที่อื่นไม่รู้ไอสัตว์ที่นี่กูเฟี้ยวสุดไอผี มึงสู้กูไม่ได้หรอกไอ้ฮะ ไป ไปเลย มึงไป ออกไปซะ มึงมาโดน หมอผีทางไหนทำกูไม่รู้เลยไอสัตว์กูเป็นคนแก้อย่างเดียวฮะ เอ้ย เอ้ย ไปซะมึงออก ออกออกไป ออกตัวนี้ ออกตัวนี้โอ้ยยังอึดมาน่าจะทำมาแพงเหมือนกันเลยเฮ้ย เฮ้ย ออกไป ไปซะ อืมมึงนี่ ดื้อด้านจริงๆเลยฮะไอ้ผี ดื้อเหลือเกินไป ขนาดขนาดนี้ยังไม่ปีปากบอกเลยมึง กูจ้างมึงแพงกว่าเอาไหม กูจ้างกลับไปเอาไหม เอาไหมเอา ไอ้ผี ไปพูดไปเกิดเถอะไอ้ห่า อยู่อย่างนี้ไม่มันหรอกไอ้ผีเอ๋ยไอ้ โอ้โหโอ้ย เอามึง โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งยอมในความทนของมึงเลยไอ้ผีนะสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังโอมาสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังแตกอยู่นี่เอ้ยสักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังโอมพระพุยพระภัยพระสิทธิ์นะจงพัดพาเอาพยามนให้ถูกไอ้สิ่งที่อยู่ในตัวที่อยู่ในออกไปมึงไอ้ผีไป มึงมาจากใสกูไม่รู้ออกสักเคาะทอวุฒทัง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 ไว้สักเคาะทอวุฒทังสักเคาะทอวุฒทังออกออกออกไป ไอ้ผี มึงกลัวแล้วใครใช้มา ผัวเก่า ผัวเก่า อ้าวชิบหายแล้วนี่ยินอยู่ที่ผัวใหม่เลยวะเนี่ยกูขอโทษรักเคาะทอวุฒทัง งอไม่ออกไปเลยนะไอ้ห่า ผัวเก่าทำใส่แสดงว่าจ้างมาแพง สักเคาะออกนะมึง มึงจะกลับไปผุดไปเกิดแล้วมึงจะไปหานายเก่ามึง มึงจะกลับไปไหน ฮะ ไปเกิดแน่นะมันผีหญิงผีชาย ฮะ หญิงหรือชาย มึงเป็นผู้หญิง ตายนานยังไอ้ผี กลับไป ฮะ กูบอกแล้วไอ้เหี้ยคุณใสอย่างเงี้ยพวกเนี้ยงานยังไม่สำเร็จพวกมึงก็ยังไปไหนไม่ได้ โดนเลี้ยงมาก็เพื่อใช้งานใช้การ ไปผุดไปเกิดซะเถิดไอ้หนู ประคองขึ้นมามามึง มึงไปผุดไปเกิดนะมึงนะ มึงไปผุดไปเกิดนะไอ้ผีนะ หัวเก่าเหรอใช้มาเหรอมึงฮะ ไว้มึงนะ เวสะภุสะเวสะภุสะ ออกจากร่างไอ้ผู้หญิงคนนี้ไปซะนะมึงนะไอ้ห่า เข้าใจไหมไอ้ผี เดี๋ยวคอยดูมึงนะไอ้เหี้ยวมึงยังบอกว่า มึงไปจริงนะ ใช่ไหมถ้ามึงกลับไปมึงก็โดนใช้มาอีกเพราะงานยังไม่สำเร็จ เพราะมันยังไม่กลับไป การทำ ก็เลยนะศาสตร์เรียกคนรักกลับมาเนี่ยแหละคือของจริงของปลอมคือเหี้ยอะไร จุดเทียน น้ำมันรูปรูปรูปเหี้ยอะไรไม่มีทางไม่ออก เออเฮ้ย เฮ้ยซะมึงไอ้ผี มีอยู่เลย ที่กูทำพิธีอยู่เขาไม่ใช่กะโหลกกะลานะเว้ยเหี้ยเขาทำนักธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นั่งรู้ป่ะ แต่เขาโดนเนี่ยเขาลดอีโก้ลงเฮ้ย ไปซะผี มึงอย่าอยู่เลยเข้าใจไหม ไปไป เดี๋ยวจะมีเจ้าหน้าที่นรกหน้าแปลกๆมารับมึงไปเข้าใจป่ะอย่าไปกลัวเลยไหมผี ออกออกออกไป ออกไป ไปเลยออกจากร่างนี้ไปไป ไป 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 เฮ้ย มารับมันไปซะมารับไป มารับไป มารับไปซะ รับมันออกไป รับมันออกไปซะ ออกไป ไหนกูเห็นอีก นี่เราเรียกการเรียกคนรักกลับมา ผัวเก่าอยากได้เมีย เก่ากลับมา เอามึงเป็นผัวใหม่เหรอ โอ้ยเฮียเอ้ย ว่าแล้วหลอกแสดงว่ามึงหลอกผัวเก่าดิ หลอกกว่าไหม
แกแกอายุเจ็ดสิบแล้ว
โอ้เจ็ดสิบโอ้โหเฮียคุยไม่แข็งแล้วไอ้สัตว์เอ้ย เฮียเอ้ยแฟนเจ็ดสิบมึงยังไม่ไหวอีกเอาไปมึงเอาไปอังหรือไงวะไอ้สัตว์
ไม่ไม่ไม่แน่ใจว่าคนเจ็ดสิบหรือว่าคนก่อนหน้านี้
ไม่ใช่ก่อนนะไม่ใช่เจ็ดสิบหรอก นี่น่าจะใช่เจ็ดสิบน่าจะคนที่เขาเปย์มาก่อนนะ
อ่าอ่าครับ
ใช่ไหมเขาเปย์มาก่อนคนนั้นทำใส่ เขาเอาเงินที่ไอ้นี่เปย์อะไรเอาไปให้ เอาอีสัตว์เอ้ยอีผี มึงมาเปย์กูมั้งดิเดี๋ยวกูจะเป็นผัวน้อยใช่ไหมไป ไปซะ ออกไป ไปซะ ไป ไอ้ผัวคนแรกเจ็ดสิบไม่ใช่นะไอ้คนที่เขาเอาเงินไปเปย์ให้คนนั้นทำอ้าวไอ้สัตว์เอ้ยพูดทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย อาจจะไม่ใช่ก็ได้อาจจะเป็นผัวที่กระดองไม่แข็งก็ได้ ไปซะ เดี๋ยวอาจจะเปย์หลายคนกูไม่รู้นะ <laughs> ไอ้เหี้ย กูไม่รู้คนไหนละนี่ไง ใช้เงินซื้อความสุข ถ้าเกิดไม่มาหากูก็คงจะเป็นไม่ต่างจากผีแดกเข้าไปลึกๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็บ้า ทำการทำงานไม่ได้ออกไปซะ โอ้โหขาอุ้มไปขึ้นเขามา ให้ให้เวลาเขาหน่อย เดี๋ยวเราพายมมาลงก็น่าจะไวขึ้น แล้วเองคบกันมากี่ปีแล้วเนี่ย กี่เดือน
อันนี้ผมเข้าปีที่สี่แล้ว
โอ้ยก็นานแล้วปีสี่แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ก็เลี้ยงมาเยอะ เปเปคนที่เปเก่า
เนี่ยปี
ใส่เปเลยใช่ไหมกูว่าแล้ว
หมดหมดเลยอ่ะ
หมดเลยเงินที่มีให้ควยหมดแล้ว
พันล้านหมื่นล้านหมดเลย
พันล้านหมดล้านหมื่นเลยเพราะควย นั่นไงมึงไอ้เหี้ยสมควร แล้วเองอยู่นี่ก็จนแล้ว
อะไร
ตอนมาอยู่กับเจ้านี่ก็เริ่ม
ติดลบ
เริ่มติดลบแล้วมึงนี่สวยจริงๆตอนมีพันล้านหมื่นล้านไอ้เหี้ยไม่เอา มึงติดลบแล้วแล้วแถมพามารักษาด้วย
ครับ
คือถ้าเกิดแบบมันไม่ไม่สุดจริงไม่มาหรอก
ผมว่าแกก็แปลกๆนะก็แปลกๆดู
นอนกับผี แบงได้มันสบตาแล้วเห็นแล้ว โอ้ย ตายหมดเลย พันล้านหมื่นล้านหมด น้อยเอาแบบนี้ไหม
อะไรครับ
พันล้านหมื่นล้าน มึงชอบไหมเหรอ นี่ตังหูสวยนะไอ้สัตว์ นะ เรียบร้อย เรียบร้อยไหม ร้อย
ออกไลน์อาจารย์
อ๋อออกไลน์อ๋อลืมลืมลืม ไม่ใช่เรียบร้อยนี่คือโอเค ดองกัน ไอ้ผีนี่ก็ช้าเหลือเกินอีสัตว์เดี๋ยวก่อนมึงมันใช้มาอยู่
เหมือนแบบเขาสั่งมา อยากได้อะไรเขาก็ให้ให้ให้หมดเลย
ถูกเขาสั่งมาเขาอยากได้พวกนี้มันหมอทางภาคเหนือมันหาง่ายอยู่แล้วภาคเหนือของจริงๆเหลืออยู่เยอะนะ
ไม่เหนือก็อีสานครับ
สองที่นะกูไม่รู้หรอกเฮ้ยคนจังหวัดไหน
อ่าอันนี้เชียงใหม่ครับแต่ว่าแฟนคนเก่าก่อนหน้านี้ไม่ไม่แน่ใจ
เออ อ๋อไม่แน่ใจอุยเยอะเลยนะอ๋อ
เยอะเยอะ
ไม่เหนืออีสานว่าไปเอาเถอะ เมื่อก่อนทำธุรกิจอะไรถึงรวยร้อยล้านพันล้าน
อันนี้เมื่อก่อนแฟนเขาอยู่มาเลครับเขาทำบริษัทอะไรไม่รู้
อ๋อรวยเลยท
รวยี่
ว่าเจ็ดสิบอะนะ
อะไรนะ
ที่ว่าอายุเจ็ดสิบอะนะ
ใช่ใช่
เป็นกูกูอยู่กับเจ็ดสิบดีกว่า สบายด้วยใช่ป่ะ อย่างว่าความไม่รู้จัก ประมาณพออะไรต่างๆนะความอยาก ถ้าตัดความอยากออกมันก็จะมีความสบาย ไม่หนักอกหนักใจ แต่กูก็ยังอยากอยู่แล้วว่าไอ้เหี้ย กูยอมอยากดีกว่า ใช่ป่ะมันใช่ไหม เว้ย ไม่จับหรอก ไอ้โจเห็นผู้หญิงแล้วจับเลยนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มึงนี่ทีแก่ๆถึงไม่จับ ไปหมด ไป ไปซะไป ไป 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 ไปซะไป ไป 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 ค่อยออกไปซะ ไป ไปซะ ไป ไป ใช้ระยะเวลาเดินทางไกลเลยไอ้เหี้ย ค่อยๆประคองเขาลุกขึ้นมา ดู คงใจคงยังไม่ชิน คงยังไม่ชินเท่าไหร่โอ้โหหมดสภาพอายุเท่าไหร่แล้วแฟนเองอะ
อ่าปีนี้สี่สิบหก
สี่หกแล้วเองอะ
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดโอ้โหไอ้สัตว์มึงเลี้ยงแม่เลี้ยงเมียเนี่ย
ได้ทั้งแม่ทั้งเมีย
อ๋อ โอ้ยังยังปล่อยเขานอนปล่อยเขานอนปล่อยเขานอน
คนเดียวกัน
ปล่อยเขานอนโอ้ปล่อยเขานอนก่อนยัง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 ไม่ออกไอ้สัตว์เป็นผักเลย ยี่สิบมึงยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดใช่ไหม
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดกับสี่สิบ
อ่าต่างกันยี่สิบปีครับ
สี่เจ็ด
ไอดอลเลยเจ๊ แต่สี่หกเขาดูดีนะเขารักษาสุขภาพดี สี่หกเขายังไม่แก่หรอกรู้ป่ะถ้าเทียบกับแม่มึงว่าเขาดูอ่อนกว่าใช่ไหม เออ
โอ้โหตกเลย
เอาเรื่องจริง ออยมึงจะจ้องนานในสัตว์เดี๋ยวเขาหึง ไอ้เหี้ยมึงเห็นอย่างนี้มึงจ้องอย่างเดียวเลยสัตว์
สเปค
ออยก็ไม่เท่าไหร่ออยสิบกว่าปี อืม เฮ้ย ออกไป อีฮอกฮัก โอ้โห กู มึงยังไงต้องมาเช็คอาการนะรู้ป่ะ
ครับ
เออหมดกับผู้ชายพันล้านได้เหี้ยหมดกับค่าน้ำมันคงไม่เป็นไรมั้ง เออไอชิบหายไอ้โอ้สั่นแขน ออก ให้ให้มันออกไปก่อน ตรงนี้
สองสามสี่ห้าหก
อะไรนะ
นี่เช็คด้วย
ใคร
เช็คด้วย
เช็คด้วยอ๋อจะรู้นอนด้วยกัน ออกไป ตั้งแต่มาแล้วไอ้เหี้ยนั่งอยู่มันมองแต่มันมองตากูที่ไหนล่ะนั่งหลบตาปั๊บเลยแต่เขาเหมือนคนปกตินะพวกนี้เหมือนคนปกติเลย มาเจอมาซื้อของหมดไปหลายหมื่นเลย แต่เวลากูจ้องตาปั๊บเหมือนปอบอะอารมณ์แบบผีอย่างนั้นหลบตา เอียงอาย ใช่ไหมอีสัตว์รีบๆออกอีเหี้ยไม่ต้องสั่น <laughs> อย่าตอแหลกูนะเดี๋ยวกูเล่นอีกยกในไอ้เหี้ยมึงรู้ป่ะกูจ้องจะอีกยกงั้นเนี่ยมึงรู้ไหม เฮ้ย มึงโกหกกูแล้วมั้งเนี่ย ฮะ มึงจะไปไม่ไป เฮ้ย อีผี มึงเดี๋ยวก่อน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 มึงชอบให้องค์ลงก็ขี่ยักษ์ลงเนี่ยมึงเนี่ยชอบให้ยักษ์ลงใช่ไหม สักขะทาวุฒังจับแขนไว้สักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไปผี ทำไมยังไม่สำเร็จเรื่องงานเนี่ยฮะ โอ้ยจะได้เข็ดไงล่างอ่ะไอ้เหี้ยสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังสักขะทาวุฒังไว้ ออกมึงบอกมึงจะออกไงฮะทำไมไม่ไปสักที ฮะ ทำไมไม่ไปสักที ว่ามานี่เคาะเบาๆนะดูก่อนนะไม่ได้ตีแรงเลยนะจะหาว่ากูทำร้ายร่างกายอีกเดี๋ยวหลังๆกูไม่ใช้กระบองเพราะภาพมันดูรุนแรง เอามีดผูกๆเลยสักขะทาวุฒัง ว่าไง จะไปไม่ไป มึงบอกมึงจะออกแล้วไม่เหรอไอ้ผี ออก ฮะ ไป มึงอย่าดื้อ มึงไม่ต้องกลัวหมอผีสัตว์กูคุ้มได้อยู่สักขะทาวุฒทางเอาอีอ่ะว่าจะออกออกเลยชิบหายมึงต้องแบบนอนสบายหลับเต็มตื่นไม่ออกค่อยๆนะเจ๊นะ นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้นี่นะ โอ้ยว่ายังสับล่างกันนะมันใจเย็นเจ๊ นะ นี่เจ๊แล้วใช่ไหม มาเข้ามาใกล้มานั่งคุยก่อนเลยเจ๊มาเคสเจ๊นี่คนนั่งศึกษาเลย โอ้โหแม่ เสียดายเจ๊มีแฟนแล้วไปซะขนาดนี้กูยอมเป็นผัวน้อยก็ได้ ตั้งแต่มาครั้งแรกนี่ก็มีอาการแปลกๆแล้วใช่ไหม รู้ไหมนี่ยอมมาได้เพราะอะไรเนี่ยแฟนบอกให้มาหรือว่าไง นั่นก็ไม่รู้ใช่ไหมมองหน้าข้าหน่อยสิ ไม่กลัวเนาะ ทำไมเมื่อวานนี้ดูกลัวๆหวาดๆเนาะ คนไหนทำใส่รู้ไหม รู้เลยเหรอเพราะคนคนตีบางทีมันแวบเห็นที่หน้าใคร
แฟนเก่า
ที่เราเลี้ยงไว้อะนะ เขาคงเอาเงินที่เราเลี้ยงอะเอามาจ้างเลย
แล้วแฟนคนแฟนคนใหม่ด้วยสามีที่เพิ่งหย่าร้างไป
อ๋อคืออยากได้เจ๊เหมือนกันอ๋อ ก็ไม่ต้องไปเปย์ผู้ชายมากมายแล้วเนาะ เลิกยัง
เลิกแล้วนะเขาจะมาแบ่งสมบัติ
นี่เป็นสมบัติเรายังมีอีกใช่ไหมเขาจะเอาสมบัติเรา สมบัติมีก็เนี่ยอะไรนะยังไงเจ๊ต้องมารักษาให้หายนะเพราะพวกนี้มันทำใส่แน่นอนนะรู้ป่ะ เออ เข้าใจไหมเจ๊ มูลค่าเจ๊มันมีมูลค่าเพราะสมบัติเขายังมีอยู่ใช่ป่ะล่ะเมื่อสมบัติเขาไม่ยังมีอยู่มันก็ยังมันก็ยังอยู่ตรงนี้นะเจ๊หลับตา หลับตา เฮ้ยนี่ไงเหี้ยสมบัติเยอะเนี่ย นี่กูเคยบอกนะสู้กันเลยเนี่ย มีสมบัติเยอะอย่างเงี้ยแหละ เอาสมบัติแบ่งสร้างให้ผมบ้างนะศาลานะรู้ไหมเจ๊ถ้าหายเนี่ย เวสะภุสะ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 ออกมาออกมาให้หมดออกมาให้หมดที่เหลืออยู่ที่คงอยู่นะที่ติดตามเองอยู่ไปเวสะภุสะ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 ไป ไป เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ สะภุ ดูหน้าหน่อยสิเจ๊ ค่อยๆมีสติรู้ป่ะ ถ้าหายแล้วนะที่บอกนะสมบัติเยอะเปย์ผู้ชายอะมาสร้างช่วยสร้างศาลาผมแล้วกันนะ ดีไหม
ก็จะไปสร้างอุโบสถ
สร้างอุโบสถอีกโอ้ผมมาช่วยสร้างศาลากูเลยช่วยปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ ไปหาโบสถ์เนี่ยโบสถ์ช่วยหายได้ไหม หายได้เปล่า โบสถ์ไล่ผีได้ไหมกูบอกให้ช่วยช่วยสร้างศาลาไอ้สัตว์
ศาลาเนี่ย ศาลากำลังสร้าง
ศาลาปฏิบัติธรรมเนี่ย กันคนผีเนี่ยกูไม่เอาหรอกกูแค่พูดเฉยๆไหว้ครูไงก็มารู้ป่ะ เออ ใจไหม ยังไงก็ต้องมาดูอาการนะรู้ป่ะ ไม่งั้นตายใช่ไหม อยากตายเปล่าหรืออยากใช้ตังค์
ไม่อยาก
ไม่อยากเออมาดูอาการ รู้ป่ะ ไงเข้ามาให้แฟนเขาพามานะ แฟนก็หน้าตาดีหล่อเหลือเกิน อาบน้ำมนต์นะจะได้มีสติรู้เปล่าช่วยสร้างศาลาไหม ช่วยนะโอ้โอเค <laughs> ไอ้กูหาทางนี้แหละไอ้เหี้ยมาสร้างอุโบสถไอ้เหี้ยอุโบสถแม่งช่วยมึงได้ไหมล่ะมึงไปหามึงครับมึงไปนอนในโบสถ์ไป ไปนอนห่มผ้านอนในโบสถ์มึงจะหายไหมจริงป่ะ เออ <laughs> เอาอาบน้ำมนต์นะเจนะ เออ รับปากกันนะเว้ย
ไปอาบน้ำมนต์
เดี๋ยวพามา
วิ่งไป
ได้